ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นอย่าเศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ
เปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเส
ชวนคิดชวนคุยของมหาวิทยาลัยประชาชน ขอนำเสนอซีรีส์พิเศษนะครับ เราได้รับคำขอร้องจาก พี่น้องชาวไทยนะครับท่านหนึ่ง บอกว่าอยากจะให้อ่าน นิยายเรื่องนี้นะครับบอกว่าเป็นนิยายกึ่งวิชาการนะครับ ส่งมาให้อ่าน บอกว่าแบ่งเป็นตอนๆก็ได้นะดร.มีเวลาเท่าไหร่ก็อ่านเพราะว่าหลายคนที่เมืองไทยไม่มีโอกาสได้อ่านนะครับ ก็เลยถือว่าเอาละนะเอาวันไหนมีเวลาเนี่ยก็มาอ่าน5นาที10นาทีสำหรับพี่น้องที่ไม่ชอบอ่านหนังสือหรือหาหนังสือไม่ได้นะครับก็สามารถจะเอาตรงนี้นะครับไปนั่งอ่านได้ นะครับอ่านแล้วก็พิจารณานะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อว่าทุกอย่างในนี้เป็นจริงทั้งหมดแล้วไปประติดประต่อไปสืบค้นเพิ่มเติม นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่เราจะอ่านกันเลยนะครับ กษัตริย์ไทยชื่อว่าภูมิพลอดุลยเดช เป็นกษัตริย์คนแรกที่เกิดในประเทศอเมริกา ขึ้นครองราชย์เมื่อปีค.ศ. 1946 หรือพ.ศ. 2489 และเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในปัจจุบัน หนังสือ The King Never Smiles กษัตริย์ไม่เคยยิ้มเป็นเรื่องราวชีวประวัติของราชวงศ์ไทยที่ไม่คาดหมายได้ ในระยะเวลา 60 ปีของการครองราชย์ของภูมิพล จากเด็กที่เติบโตขึ้นในโลกตะวันตก กลายเป็นดังพระพุทธเจ้าในสายตาของชาวบ้านทั่วไป ดูเหมือนเป็นกษัตริย์ที่มีความใจดีเกื้อกูล ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง แต่ในความจริงนั้น มีความเกี่ยวเนื่องกับการเมืองอย่างลึกซึ้ง และมีอำนาจในการปกครองประเทศเหนือสิ่งใดทั้งมวล พอลแฮนลี่ได้นำเอาผลการวิจัยค้นคว้าที่ต่อเนื่อง รากฐานความเป็นจริงของกษัตริย์ตั้งแต่เยาว์วัย ลักษณะวิสัยที่เติบโต จนขึ้นครองราชย์ ความสามารถในการดำเนินการด้านการเมือง และความพยายามที่จะเปลี่ยนโฉม ประเทศไทยให้เป็นเมืองพุทธศาสนา แฮนลี่ได้เขียนถึงความสำเร็จของกษัตริย์ภูมิพลในด้านศิลปะ การกีฬา และดนตรีแจ๊ส และเขายังให้เครดิตกษัตริย์ไทยที่อุทิศชีวิตให้กับการพัฒนาด้านชนบทและความยากจน แต่หากมองให้นอกเหนือลักษณะอันเป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่ากษัตริย์เป็นผู้มีความศักดิ์สิทธิ์และความชอบธรรมแล้ว แฮนลี่ได้เขียนพรรณนาไว้ ว่ากลับกลายเป็นกษัตริย์ที่ทำการต่อต้านประชาธิปไตย ผู้ซึ่งทำการรวมหัวกับนายทุนนักธุรกิจระดับใหญ่ๆ และบรรดาขุนพลทหารที่โกงกินชาติบ้านเมือง เพื่อช่วยกันปกป้องสถาบันกษัตริย์โบราณที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมานานหลายร้อยปี เมื่อกษัตริย์ภูมิพลขึ้นครองราชย์ตอนอายุ 19 ปี เป็นช่วงระหว่างที่ราชวงศ์ถูกลดอำนาจและลดบารมีศักดิ์ศรีไปแล้ว ภายในช่วงทศวรรษที่ผ่านมากษัตริย์ภูมิพลกลายเป็นตัวละครเอกในด้านการเมืองในประเทศ โดยไม่ให้มีผู้ใดมีปากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆได้เลย ในขณะเดียวกันนั้นก็สร้างความเชื่อถือต่างๆ เพื่อชนะในจิตใจของมวลชนชาวไทย หนังสือเล่มนี้บ่งบอกรายละเอียดและแสดงให้เห็นถึงประเทศไทยที่มีการปกครองโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่ไม่เหมือนใคร และเขียนถึงชีวิตความนึกคิด และปรัชญาในการปกครองประเทศของกษัตริย์ไทย พอลเฮนรี่เป็นนักหนังสือพิมพ์อิสระ อาศัยและทำงานเป็นผู้สื่อข่าวต่างประเทศในเอเชียมานานกว่า 20 ปี รวมทั้ง 30 ปี ในประเทศไทย ขออภัย 13 ปีในประเทศไทย สนับสนุน หนังสือ The King Never Smiles โดย Paul Handley นะครับ อยากจะอ่านเป็นอรรถรสฉบับภาษาสรุปว่านี่เป็นการแปลจากหนังสือของ Paul Henley นะครับ ลิขสิทธิ์เป็นของ นะครับ พอลเฮนรี่จัดจำหน่ายโดย Yale University Press นะครับถอดความภาษาไทยโดยนายศิลป์แซ่จิวนะครับซึ่งมี copyright แล้วนะครับเมื่อปี 2007 นะครับ แสดงว่า นะ เขาบอกห้ามนำงานเขียนนี้ไปทำการดัดแปลงแก้ไขใหม่และไม่อ้างอิงแหล่งที่มาแล้วนำไปเผยแพร่หรือเขาเรียกว่าการขโมยทางวิชาการนะครับ plagiarism เอาละครับ ก็สรุปว่าเขามี copyright มานะเรียบร้อยแล้วสำหรับการแปลเพราะฉะนั้นการมาอ่านตรงนี้ก็ถือว่าอ่านเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับ คนไทยรับไปพิจารณานะครับในประเด็นของมหาวิทยาลัยประชาชนนั้นนะครับเรานำเสนอเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นเอาไปคิดต่อเอาไปสืบค้นต่อไม่ได้ให้เชื่อและไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใครๆหรือจะดูถูกดูหมิ่นหรือทำให้ผู้ใดเสียหายทั้งสิ้นนะครับเป็นการนำเสนอเชิงวิชาการเชิงสร้างสรรค์นะครับ เราเข้าเริ่มเนื้อหากันเลยนะครับสำหรับตอนที่1หลังจากที่เกริ่นบทนำไปคร่าวๆ ภาพที่ดูฝ้ามัวเสียงที่ฟังไม่ชัดเจน ดูแล้วทำให้นึกถึงโทรทัศน์เมื่อ40 ปีก่อน เป็นภาพชายสองคนหมอบกราบบนพื้นพรมหนา คนหนึ่งใส่เสื้อผ้าหยาบๆไม่สวยหรูสีครามแบบชุดชาวนา อีกคนหนึ่งใส่ชุดสูทเสื้อนอกอย่างนักธุรกิจ ทั้งสองคนนั่งพับเพียบเหมือนอย่างกับคนว่านอนสอนง่าย ทั้งสองคนหงายหน้าจ้องมองดูบุคคลที่นั่งตระหง่านอยู่บนเก้าอี้นวมปิดทอง โดยบริพารหมอบราบขนาบข้าง บุคคลที่นั่งอยู่กล่าวกับชายทั้งสองคนด้วยน้ำเสียงที่อยู่ในลำคอ เสียงนั้นดังฟังชัด สุขุมเหมือนดังผู้ที่เป็นพ่อเป็นน้ำเสียงที่หนักแน่นดังคำบัญชา ตำหนิลูกๆที่เอาแต่ทะเลาะกัน จนต้องออกมาว่ากล่าวตักเตือนกันต่อหน้าสาธารณชน ชายทั้งสองนั้นหาใช่พี่น้องหรือลูกหลานไม่ ความผิดนั้นก็คงจะไม่น้อยนัก คนที่ใส่สูทชุดเสื้อนอกนั่นคือนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยนายพลสี่ดาวจอมโกงกินธุรกิจทุจริตที่ชื่อพลเอกสุจินดาคราประยูร อีกคนหนึ่งเป็นนักการเมืองที่ทำตัวเป็นฤาษีสมถะ ชื่อว่านายจำลองศรีเมืองผู้นำฝูงชนเดินขบวนประท้วงสุจินดามาหลายอาทิตย์แล้ว เมื่อ2 วันที่ผ่านมาคือวันที่ 18 พฤษภาคม 2535 สุจินดาได้สั่งการให้ทหารระดมยิงปืนกราดใส่ผู้เดินขบวน จนมีผู้คนบาดเจ็บและล้มตายไปเป็นจำนวนมากหลายร้อยคนในขณะเดียวกันนั้นกองกำลังทหารของสุจินดาได้เคลื่อนกำลังเข้าไปล้อมมหาวิทยาลัยที่มีนักศึกษาจำนวนหลายพันคนรวมตัวกันลุกขึ้นประจันหน้า ทั้งสองฝ่ายดูเหมือนจะไม่มีสัญญาณที่จะยอมลดลาวาศอกกัน ชายสองคนนั้นนั่งพับเพียบเคียงข้างกัน ก้มลงกราบผู้ที่มีลักษณะคล้ายกับผู้เป็นพ่อที่นั่งอยู่ตรงกลาง ผู้ซึ่งไม่มีตำแหน่งหน้าที่ในด้านการเมือง และไม่มีอำนาจบัญชาการทหาร บุคคลผู้นั้นคือภูมิพล อดุลยเดช กษัตริย์องค์ที่ 9 ของราชวงศ์จักรี บุคคลที่ไม่มีใครรู้จักนักนอกประเทศไทย ผู้นั่งครองบัลลังก์มาแล้วถึง 46 ปี นับถึงเวลาที่เขียน และในไม่ช้านี้ก็จะได้รับตำแหน่งเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ได้ยาวนานที่สุดในโลก ขณะที่โทรทัศน์บันทึกภาพเหตุการณ์เหล่านี้ กษัตริย์ภูมิพลกล่าวตักเตือนสุจินดาและจำลองที่ปล่อยให้โทสะและความเห็นแก่ตัวออกมาแก้แค้นกัน มันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบและความรักชาติที่จะต้องยุติเลิกรากันไปก่อนที่ประเทศชาติจะถูกทำลายให้ล่มจม เสียงที่ตะกุกตะกักฟังไม่เหมือนคำสั่งหรือเรียกร้องใดๆอะไร แต่ว่าภายในไม่กี่ชั่วโมง ความรุนแรงก็สงบลง บรรดาทหารและผู้เดินขบวนต่างเดินทางกลับบ้าน อีกทั้งสุจินดาและจำลองต่างถอนตัวออกจากวงการเมือง หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ ได้พาดหัวข่าวในวันรุ่งขึ้นอย่างน่าชื่นชมว่า ใครจะลืมภาพพจน์นี้ไปได้ เมื่อทรราชกับนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม นั่งสยบเข่าต่อหน้าในหลวง ของประเทศไทย หากเป็น10 กว่าปีก่อนหน้านี้ กษัตริย์ภูมิพลอาจถูก ปัดปฏิเสธอย่างน่าอัปยศอดสูจากนายพลอย่างสุจินดา จริงๆแล้วเมื่อเกือบถึงเวลาเดินทางกลับมารับราชบัลลังก์ในเดือนธันวาคม 2494 เหล่านายพลที่ทุจริตพากันยึดอำนาจจากรัฐบาล ตัดทอนอำนาจสิทธิพิเศษของกษัตริย์ และข่มขู่ว่าจะล้มล้างราชบัลลังก์หากไม่ร่วมมือด้วย ปรากฏการณ์รัฐประหารในครั้งนั้นเหมือนดังเมฆดำครอบงำกษัตริย์หนุ่มมานานหลายปี 40 ปีต่อมา แม้ว่าจะมีอำนาจเพียงน้อยนิดในพระราชบัญญัติ กษัตริย์ภูมิพลได้เพิ่มพูนบารมี จนผู้ที่มีอำนาจที่สุดในประเทศ ยังต้องสยบอยู่ใต้เบื้องพระบาท ด้วยวาจาที่สุขุมเพียงไม่กี่คำ ท่านก็สามารถบอกให้คนหายไปจากวงการเมือง และยุติการนองเลือดกันบนท้องถนน บนราชอาณาจักรของท่าน ท่ามกลางสถาบันกฎหมาย รัฐสภา ศาลสถิตยุติธรรม ศาสนา สังคม ผู้นำธุรกิจ มีเพียงกษัตริย์ภูมิพลเท่านั้น ที่มีบารมีที่สูงส่ง ลอยเหนือความปั่นป่วนวุ่นวายทั้งปวง และทำให้ประเทศชาติมีความสงบ ลมเย็น ร่มเย็น มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คนแปลอาจจะนะครับ ภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ สงบลมเย็นนะครับ จริงๆก็ต้องเป็นสงบร่มเย็น ก็มีหลายที่ที่มีการสะกดมีอะไรที่อาจจะนะไม่สมบูรณ์นักนะครับ แต่ว่าโดยเนื้อความนะครับ แปลได้ดีมากนะครับ ต่อนะครับ เย็นวันนั้น เดือนพฤษภาคมปี 2535 คือผลงานที่โดดเด่นสูงสุดในชีวิตของกษัตริย์ภูมิพล เมื่อท่านเข้ารับตำแหน่งกษัตริย์ในปี 2489 หลังจากเหตุการณ์ลอบปลงพระชนของกษัตริย์อานันทมหิดลผู้เป็นพี่ชาย สถาบันกษัตริย์ไทยอยู่บนเงื้อมผาเกือบถึงขั้นอวสานไปแล้ว เพราะการปกครองที่อ่อนแอของสองกษัตริย์ที่ผ่านมา และ 14 ปีที่ตำแหน่งกษัตริย์ว่างเปล่า ราชวงศ์จักรีควรที่จะถูกลบให้สูญหายไปอย่างง่ายๆจากแวดวงการเมืองภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เพียงอายุได้ 18 ปีกษัตริย์ภูมิพลต้องแบกภาระรับผิดชอบ ไม่เพียงแค่กอบกู้สถาบันกษัตริย์คืนมา แต่ยังต้องพัฒนาปรับปรุงให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของโลกอีกด้วย เหตุการณ์การเดินขบวนประท้วงในปี 2535 นั้น ท่านได้ก้าวเข้าไปยุ่งเกี่ยวมากยิ่งขึ้น ในช่วงที่ 50 ปีของการขึ้นครองราชย์ กษัตริย์ภูมิพลของชาวไทย ได้กลายเป็นกษัตริย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีไหวพริบปฏิภาณปราดเปรื่องจนหาที่เปรียบไม่ได้ ท่านได้เจือจางปัญหาต่างๆที่ยากต่อการแก้ไขในประเทศ ท่านคือตัวแทนของกษัตริย์ที่ครองราชย์มาได้อย่างคงทนและยาวนาน ท่ามกลางความไม่แน่นอนของลัทธิก้าวหน้าระบอบประชาธิปไตยและทุนนิยม สำหรับประชาชนไทยแล้ว กษัตริย์ภูมิพลเป็นเหมือนดังพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิดหรือเป็นดังเช่นเทวดา เรื่องราวการสร้างอำนาจบารมีและปฏิสังขรณ์ระบอบประชาธิปไตยของกษัตริย์ภูมิพล เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ไม่เคยมีใครเล่ามาก่อนในศตวรรษที่ 20 ภูมิพลไม่คิดมาก่อนว่าตนจะได้เป็นผู้สืบราชวงศ์เป็นกษัตริย์แห่งประเทศไทย ท่านเกิดในประเทศอเมริกา บิดาถึงแก่กรรมเมื่อท่านอายุได้1 ขวบ ท่านเติบโตในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ด้วยการเลี้ยงดูของมารดาที่เป็นคนสามัญ ที่อึกอักไม่มั่นใจ เตรียมตัวให้อานันต์ผู้เป็นพี่ชายเพิ่งอายุได้2 ขวบสวมมงกุฎกษัตริย์ที่ไม่มีโอกาสจะได้สวม หลังจากรัชกาลที่ 5 เป็นผู้เป็นปู่ได้ถึงแก่กรรมในปี 2453 สถาบันกษัตริย์จึงเริ่มมีการสึกกร่อนลงทัน เนื่องจากความละโมบความไม่เหมาะสม และไร้ความสามารถ ทั้งด้านสุขภาพร่างกายและด้านการเมือง ในช่วงที่ภูมิพลเกิดที่เมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์นั้น บรรดาราชวงศ์กษัตริย์ไทยก็เกือบจะสูญพันธุ์กันไปแล้ว เช่นเดียวกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่าเวียดนามและอินเดีย และสยามประเทศได้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันทั้งด้านประเพณีการเมืองและเศรษฐกิจ จนเกินกว่าเจ้าชายหนุ่มทั้งสองจะรับได้ ในปี 2475 กลุ่มข้าราชการผู้มีการศึกษาจากประเทศฝรั่งเศสได้ทำการโค่นล้มระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของประเทศไทยในรัชกาลที่ 7 อันเป็นลุงของกษัตริย์ภูมิพล และได้ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใช้อย่างหละหลวมตามรูปแบบการปกครองของประเทศอังกฤษ โดยมีกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญหรือเป็นหุ่นเชิด อยู่นอกวัง พวกราชวงศ์ทั้งหลายต่างหมดอำนาจและฐานันดร หลังจากความล้มเหลวในการกู้อำนาจของราชวงศ์คืนมาบรรดาราชวงศ์ทั้งหลายจึงต้องหนีภัยไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ตำแหน่งกษัตริย์จึงตกไปอยู่ในตำแหน่งที่ว่างเปล่าและมีเพียงชื่อที่หลงเหลืออยู่กับบัลลังก์เท่านั้น เพื่อเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงประเทศ คณะปฏิวัติจึงได้เปลี่ยนชื่อประเทศตามที่ทางราชวงศ์ชื่นชอบจากสยาม มาเป็นประเทศไทยเพื่อให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ในปี 2478 สมเด็จพระประชาธิปก คือรัชกาลที่ 7 ผู้สูญเสียอำนาจ ได้สละตำแหน่งในราชวงศ์จักรีให้กับอานันท์ ผู้ซึ่งอายุได้เพียง 10 ปี และทำให้ภูมิพลอยู่ในตำแหน่งถัดต่อมา แต่ดูเหมือนว่าอานันท์ไม่มีวาสนาที่จะขึ้นครองราชบัลลังก์ทองแดงทองแปดด้านในกรุงเทพ อำนาจได้หลุดไปอยู่ในมือของจอมพลป.พิบูลสงครามผู้นับถือนโปเลียนและมีรูปถ่ายลายเซ็นของมุสโสลินี แขวนอยู่เหนือโต๊ะที่ทำงาน จอมพลป.ไม่ชอบระบบกษัตริย์และเจ้าขุนมูลนายทั้งหลายจึงหันไปใช้แนวทางที่ทันสมัยอย่างประเทศเยอรมันและญี่ปุ่น ซึ่งสะสมกองกำลังทหารที่มีเลือดรักชาติ เด็กทั้งสองไม่เหมาะที่จะเป็นกษัตริย์ อานันต์เกิดในประเทศเยอรมนี เมื่อเจ้าฟ้ามหิดลผู้เป็นพ่อตายตอนเป็นหนุ่ม เด็กทั้งสองเติบโตที่เมืองลูซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จากแม่ซึ่งเป็นสามัญชนคนธรรมดาชื่อว่าสังวาล โดยกฎหมายของประเทศสยาม สังวาลซึ่งเป็นบุคคลสามัญเชื้อสายจีนจึงทำให้เกิดข้อกังขาว่าเด็กทั้งสองคนมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นผู้สืบสันตติวงศ์หรือไม่ ในเมืองลูซาน อานันท์และภูมิพลเล่าเรียนภาษาฝรั่งเศส ลาติน และเยอรมัน ไม่ได้ใช้ภาษาในเชิงพุทธศาสนาอย่างไทยหรือบาลี ทั้งสองชอบเดินป่าขึ้นเขาที่มีหิมะปกคลุมบนยอด ขณะที่เด็กไทยส่วนมากวิ่งเล่นกับควายในทุ่งนา เมื่อตอนเป็นวัยรุ่นต่างมีจิตใจฝักใฝ่กับสงครามโลกครั้งที่สอง รถยนต์ และเพลงจากอเมริกา เมื่อสงครามยุติลง เด็กทั้งสองย่อมมีความเหมาะสมกับสังคมชั้นสูงในยุโรป ไม่ใช่สังคมที่เป็นพุทธศาสนาใส่ผ้าเหลือง ที่มีบ้านเรือนที่ยากจน และชื่อภูมิพลคงไม่มีโอกาสบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเลยก็ได้ หลังจากจอมพลป.ล้มเลิกการปกครองประเทศจากระบบเจ้าขุนมูลนายและหมดอำนาจลงไปในปี 2487 บรรดาผู้ที่มีเชื้อสายราชวงศ์ที่จะสืบทอดกันต่อไปเหลือน้อยนิด อำนาจและทรัพย์สมบัติของกษัตริย์ถูกยึดไปจนหมดแล้ว ตำแหน่งผู้ที่จะสืบสันตติวงศ์นั้นร่อยหรอ อย่างไรก็ตามบรรยากาศหลังสงครามโลกต้องการความสมานฉันท์ อานันต์ได้ถูกรับเชิญให้กลับมารับตำแหน่งกษัตริย์ไทย ครอบครัวตระกูลมหิดลจึงเดินทางกลับมาอย่างชั่วคราวในปลายปี 2488 เด็กทั้งสองคนหวังที่จะกลับไปเรียนหนังสือต่อให้จบในระดับมหาวิทยาลัยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก่อนที่จะรับหน้าที่สืบสันตติวงศ์ ก่อนการเดินทางกลับยุโรปในวันที่ 9 มิถุนายน 2489 อานันต์ถูกลอบปลงพระชนที่เตียงนอน โดยกระสุนปืนนัดเดียวที่เจาะเข้าที่ศีรษะ เมืองหลวงเต็มไปด้วยข่าวลือว่าใครเป็นผู้ฆ่า มันเป็นการฆ่าตัวตายหรือพวกหัวก้าวหน้าฆ่า หรือแม้กระทั่งน้องชายตัวเองเป็นผู้ฆ่า คดีนี้ยังเป็นคดีที่มีความลับลมคมในมาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ผลลัพธ์เป็นสิ่งที่แน่นอนว่าเพียงแค่ข้ามคืนผู้ที่โชคดีที่สุดคือผู้ที่ใส่แว่นตาหนานั้น คือภูมิพลผู้มีอายุได้18ปี กลายเป็นกษัตริย์รัชกาลที่9ผู้มีความศักดิ์สิทธิ์บนแผ่นดินที่ท่านเองพูดภาษาไทยได้ไม่ชัด มีวัฒนธรรมที่แตกต่างผิดเพี้ยนไปจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกทั้งยังป่าเถื่อนและล้าหลัง หลังจากวันที่พี่ชายเสียชีวิต เรื่องราวของภูมิพลขึ้นครองราชย์เหมือนกับตำนานจากเทพนิยาย 4 ปีที่ได้ไปศึกษาต่อในยุโรปแล้วเดินทางกลับมาในปี 2493 ได้ทำพิธีราชาภิเษกและอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงสิริกิติ์ผู้ที่มีเสน่ห์ความงามเป็นที่ชื่นชมของชาวโลก มีลูกด้วยกัน4 คนเป็นชายรูปหล่อ1 คนซึ่งหวังว่าจะเป็นผู้สืบราชวงศ์และหญิง3รูปแบบสังคมสมัยใหม่ในแบบเจ้าขุนมูลนายหวนกลับมาอีกครั้ง เมื่อกษัตริย์หนุ่มชอบเล่นเรือใบเล่นดนตรีแจ๊สมีสถานีวิทยุของตัวเองเขียนรูปภาพสีน้ำมันและชอบออกงานสังคมชั้นสูง เมื่อมีวาระโอกาสก็สวมใส่ชุดลายทองสวมมงกุฎปลายแหลมอย่างเช่นในฉากละครเรื่อง The King and I ซึ่งเลียนแบบปู่ทวดเพื่อให้เหมาะสมกับวิถีทางประเพณีทางศาสนาพุทธ กษัตริย์หนุ่มลาออกบวช บำเพ็ญเจ ศึกษาภาษาโบราณ โดยการโกนหัวใส่ชุดผ้าเหลืองใส่แว่นกันแดดดูแล้วเด่นยิ่งกว่าตัวละครในหนังสือของแจ็คครัวแวกเสียอีก วงเล็บว่าเป็นนักเขียนอเมริกันนะครับแจ็คครัวแวก ในช่วงพ.ศ. 1922 ถึง 1969 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นนะครับเนื่องจากครบประมาณ20นาทีนะครับเราจะเว้นไว้สำหรับโอกาสหน้านะครับสำหรับตอนนี้นะครับ เป็นการเปิดตัวนะครับและบอกว่าภาพของกษัตริย์ภูมิพลนั้นจริงๆแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะได้มาเป็นกษัตริย์แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ขนาดที่ว่าสามารถจะสยบยอมมีส่วนร่วมทำให้นายทหารและกลุ่มคนประท้วงต่างๆทุกอย่างสยบยอมใต้เท้าของกษัตริย์องค์นี้หมด ทั้งที่จริงๆแล้ว นะเป็นเด็กก็โตในประเทศตะวันตก นะครับแล้วก็โอกาสจะเป็นกษัตริย์นี่แทบจะริบหรี่เลยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ก็เกิดมาเป็นแล้วเป็นแล้วเนี่ย จังหวะประจวบเหมาะอย่างไรไม่ทราบทำให้สามารถสถาปนาตัวเองจนมีอำนาจที่มัน นะสมบูรณ์เหลือเกินแม้กระทั่งเรียนหนังสืออยู่เมืองนอกก็ไม่ได้อ่านภาษา บาลีอะไรแต่กลับมาวันนี้เป็นเหมือนพระพุทธเจ้า นะครับเขาสร้างกันมาได้อย่างไร นะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันในตอนต่อๆไปนะครับ เป็นการพรรณนานะครับเขียนเรื่องราวต่างๆเข้าใจว่าน่าจะเขียนประมาณปี 2535 ใกล้ๆช่วงนั้นนะครับเพราะว่าบทเริ่มต้นนะครับ ที่บ่งถึงเวลานั้น เป็นเรื่องที่ใกล้ๆกับช่วงที่เกิดเหตุการณ์พฤษภาทมิฬเมื่อปี 2535 นะครับแล้วเราจะมาติดตามกันต่อตอนที่ 2 นะครับ